สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง KP Music and Movies Opening นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว DVD Karaoke ตั๊กแตนชลดาชุดที่ 5 เลือกคำว่าเจ็บ เก็บไว้คนเดียว มาดูกันว่าบนปกโดยรวมนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่มุมบนขวาก็จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินนะครับ มีคำว่า DVD วิดีโอนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า DVD Karaoke ที่มุมบนซ้ายนะครับ ปกอัลบั้มก็จะเหมือนกับปก CD กับปก VCD คาราโอเกะนะครับ แต่ว่าปก DVD เนี่ยมันจะมียาวกว่า ก็เลยเห็นเต็มๆนะครับผม อันนี้จะมีรูปคุณตั๊กแตนชลดา อันนี้ก็จะเป็นเพลงแนะนำของเขานะครับ อันนี้ก็จะมีพิเศษสุดคุ้ม Music Series ยอดฮิต แล้วก็ใหม่ล่าสุดกับ Music Series เป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วเมือง อันนี้ก็เป็นชื่อเพลงของ อันนี้ก็ไปอ่านเอานะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ตึกสามสีคาราโอเกะ for commercial Home คาราโอเกะบ้านสีเขียว โลโก้แฟนทีวี รับชมได้ทางแบบนึงครับ รับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วไทยทั่วประเทศและจาน C band คำว่า Home Use Only อนุญาตให้ใช้เพื่อความบันเทิง ภายในที่พักอาศัยเท่านั้นไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วมีโลโก้แกรมมี่โกล MGA 165 บาทนะฮะ ชุดนี้ผมซื้อมานานแล้วนะฮะ จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนนะฮะ <coughs> สันปกตรงนี้ก็ จะเป็นชื่ออัลบั้มนะครับ ส่วนตรงนี้ก็แป๊บนะครับ ขออภัยก็ไม่โฟกัสนะครับ แป๊บนะฮะ สันปกตรงนี้ก็จะเป็น รหัส DVD แล้วก็เดือนและปีที่จำหน่ายนะครับ ตรงสีฟ้าๆนะฮะ ข้างหลังก็เหมือนกับ CD กับ VCD คาราโอเกะนะครับ เพิ่มเติมก็คือจะมี Music Series แล้วก็ Music Series อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งอันที่ 12 นี่ก็จะเป็น Music Series จาก ตั๊กแตนชลดาชุดที่ 4 คนเหงาที่เข้าใจเธอนะฮะ 3 เพลงนะครับ ช้อปปิ้งแล้วก็จะมีช้อปปิ้ง 8,000 ช้อปปิ้งง่ายๆ สบายๆ www.shopping8000.com ส่งถึงบ้านสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้ ซึ่งปัจจุบันนั่นคือ GMM Shop นะฮะ อันนี้เป็น rate ทั่วไปนะครับ จริงๆ อันนี้เป็น rate ภาพยนตร์นะ แล้วก็อย่าโหลดอัลบั้มเพลงนี้กดดอกจัน 123 กดโทรออกนาทีละ 5 บาท ไม่รวมค่าดาวน์โหลดทั้ง 3 ค่ายนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขออภัยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น copyright stamp นะครับ ส่วนความหมายเป็นภาษาไทยนี่ผมไม่รู้นะฮะ ก็จะมีเนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายบริษัท GMM Grammy จำกัดแล้วก็ที่อยู่ ถ้าไม่ชัดขออภัยนะฮะ พอดีไม่ได้เปิดไฟ ส่วนผู้ผลิตนั่นคือ MGA นะฮะ สงวนลิขสิทธิ์พฤษภาคม 2554 ผลิต 18 เมษายน 2554 มาจำหน่าย 13 พฤษภาคม 2554 จำนวน 12 เพลง ความยาวในการเล่น 49 นาที 35 วินาที Picture Format PAL 16:9 นี่คือเป็นสัดส่วนภาพนะฮะ Letterbox อันนี้ P Movie Disc เขาเคยคอมเมนต์ไว้ ตอนนั้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกันนะครับ อันนี้ ส่วนนี้เป็นรหัสโซน DVD นะครับ All นั่นก็คือทั่วโลกนั่นเองนะครับ Dolby Digital นั่นคือระบบเสียงนะครับ ข้างในประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วข้างในอ่ะมันมีไออันนี้มาให้แต่ว่า เราทำหายนะฮะ ไม่สามารถดูได้ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ ปกแผ่นก็คล้ายๆ CD VCD เขาเก็บเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมก็จะเป็น Music Series นั่นเองนะครับ อ้อเกือบลืมไป อันนี้เป็นใบอนุญาตนะครับ ต้องขอโทษทีที่ไม่ได้บอกนะครับ ก็จะมี 2 แบบก็คือ วอทอนี่จะเป็นฝั่งคาราโอเกะ ส่วนรหัสพยเนี่ย ก็คือเป็น Music Series นั่นเองนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะ แยกให้ออก กลับไปที่ปกแผ่นเช่นเคยนะฮะ ก็จะมีโลโก้ GMM Grammy ป้ายสีเขียวตึก 3 สี Grammy Gold MGA อันนี้จะเป็นรหัส DVD Compact Disc Digital Video MGA นี่เล็กมากนะ แล้วก็โลโก้ DVD ตรงนี้ ข้างล่างสุดเลยนี่จะเป็น Copyright Stamp นะฮะ อันนี้ก็ ครับไม่ถ้าไม่เห็นขออภัยนะฮะ อันนี้จะเป็นรหัสวอทสำหรับ เพลงนะครับคาราโอเกะ ส่วนพยเนี่ย จะใช้ในเพลงที่ 11 และ 12 นะฮะ ปกก็คล้ายๆกับ VCD กับ DVD เอ้ย ขออภัยครับ CD และ VCD คาราโอเกะเช่นเคยนะครับ สภาพแผ่นก็คือ มีรอยพอสมควรนะครับเนี่ย มีรอยเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ ปกก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว DVD คาราโอเกะนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครอยากจะบอกเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ